สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาชมหมู่บ้านเศรษฐสิริกรุงเทพกรีฑาเฟสสองนะคะ บ้านหลังนี้ หกสิบแปด ตารางวา พื้นที่ใช้สอย สองร้อยยี่สิบสอง ตารางเมตรค่ะ สองชั้นนะคะ ขายพร้อมเฟอร์นิเจอร์ เครื่องใช้ไฟฟ้าตามรูปเลยนะคะ ต่อเติมหลังคารอบด้านค่ะ สภาพใหม่มากค่ะ ใกล้โรงเรียนนานาชาติไบรตันคอลเลจแค่ เจ็ดร้อย เมตรนะคะ บ้านหลังนี้ต่อเติม built-in เรียบร้อยค่ะ มีห้องอเนกประสงค์ด้านล่างสามารถทะลุทางสวนได้ นี่เป็นตู้ใส่รองเท้าขนาดใหญ่เลยนะคะ เรามาดูด้านในต่อกันเลยค่ะ ด้านในมีทีวี ชั้นวางทีวี ชั้นเก็บของ เครื่องปรับอากาศ โซฟา พัดลม และก็โต๊ะทานอาหารให้นะคะ อันนี้เป็นห้องน้ำด้านล่างค่ะ เป็นห้องน้ำสำหรับแขกผู้มาเยือนค่ะ ห้องอเนกประสงค์ชั้นล่างค่ะ สามารถดัดแปลงเป็นห้องผู้สูงอายุได้นะคะ มีห้องน้ำในตัวค่ะ ห้องครัว อุปกรณ์ทำครัวมีครบนะคะ ตู้เย็นขนาดใหญ่ ตู้เก็บของ โต๊ะทานอาหาร ตู้เก็บของ เราเชิญชมชั้นบนกันนะคะ นี่เป็นห้อง Master Bedroom ค่ะ แล้วก็มีระเบียงออกด้านนอกได้นะคะ ตู้เสื้อผ้าใหญ่ เหมาะกับสุภาพสตรีนะคะ สวยหรูดูแพงค่ะ ห้องนอนเล็กนะคะ มีแอร์ให้ทุกห้องค่ะ และห้องน้ำในตัวตู้เสื้อผ้า เราไปชมห้องนอนอีกห้องหนึ่งค่ะ ตู้เสื้อผ้า ตกแต่ง built-in อย่างดีนะคะ ห้องน้ำในตัวเหมือนกันค่ะ ทุกห้องมีห้องน้ำในตัวมีแอร์ให้ครบค่ะ ตู้เก็บของด้านนอกนะคะ เป็นส่วนกลางค่ะ ตรงนี้เป็นโคมไฟ โชว์ความสวยงามของบ้านนะคะ ท่านใดสนใจติดต่อเชอรี่ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ